เขารู้สึกยังไงกับคุณ เช็คพลังงานคนข้างกาย คนคุย คนที่คุณอยากรู้เหลือเกินว่าใจเขาคิดอะไร และคุณมาพบกับแรนดอมนี้ฟังคำทำนายค่ะ ดูดวงส่วนตัว คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งค่ะ แอบหึงแอบหวงด้วยนะสำหรับคนคนนี้เนี่ยเขาเหมือนเขามีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะนะคะ และในตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เวลาทำอะไรให้กับคุณแล้วอะเขากลัวคุณไม่พอใจอะมันจะเป็นอารมณ์เหมือนคนแบบว่าถ้าเกิดทำมากเกินไปแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยโอเคกับเขานะคะ เขาจึงอยู่ในจุดที่นิ่งๆ ไม่ค่อย action นะ เขาชอบคุณหรือเปล่าอะเหรอ โอ้โฮ คนนี้บอกเลยว่ามีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาอะไม่ได้รีบร้อนในการที่จะรู้สึกหรือการที่จะจริงจังเลยในทันทีนะ เขาอะกำลังอยู่ในจุดของการที่พิจารณา เพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยเขาไม่แน่ใจนะคะว่าคุณโสดเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าคุณดูดีดู perfect แล้วก็เป็นในลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะมีคนเข้าหาเยอะอะดังนั้นนะคะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนั้นเนี่ยเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมองหาโอกาส ดังนั้นถ้าคุณคบกันแล้วเนี่ยเขากำลังพิจารณาความสัมพันธ์คุณเป็นคนสำคัญของใจ แต่เขาไม่ค่อยแสดงออกอะไรมาก แต่ถ้ายังไม่มีสถานะสำหรับคนคนนี้เขาไม่รีบนะคะ และเขาก็ยังมองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างโอเคดูดีจนทำให้เขารู้สึกว่าตัวของฉันเนี่ยเธอจะพอใจฉันหรือเปล่าจะเป็นพลังงานแบบนี้กลัวตัวเองไม่ดีพอ เลยอยากอยู่นิ่งๆ ไม่กล้าออกตัวแรง แต่ก็มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ